หลังครับจะกลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อในครึ่งเวลาแรกเนี่ยเป็นทางด้าน Freedom ที่ตามหลังอยู่0-3ครับ โอ้โหนี้อย่างที่บอกครับเจองานหนักจริงๆครับป.พิมลมาศครับอันดับที่2ครับแล้วถ้าชนะเกมนี้ถ้านับแบบ real time เนี่ยจะขึ้นที่1ทันทีครับป.พิมลมาศ โอ้อันดับ1ตอนนี้เป็นเต็งบ๊วยครับ แต่ว่าจบจากเกมนี้ไม่แน่ครับจ่าฝูงอาจจะเปลี่ยนมือครับ ลุ้นแม่ยิงจังหวะนี้บอลไปชนเสาออกหลังครับ โอ้ยอะไรยิงยัดที่เสาแรกเลยครับ เสาสองพยายามจะเติมขึ้นมาเป็นเกียงแต่ว่าก็ช้าไปนิดหนึ่งครับ ย้อนกลับมาแม้ตอนนี้ดูเหมือนว่า Freedom ก็จะมีการขยับตัวผู้เล่นครับ ตำแหน่งกองหน้าตอนนี้ ถอยเอกลงมาเชื่อมตรงกลางครับ ส่วน7ตัวจริงของป.พิมลมาศตอนนี้ยืนอยู่กันครบเลยครับตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกครับ เปิดเปลี่ยนแกนมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้แป๊ะครับมองไม่เห็นผู้เล่นของป.พิมลมาศจากด้านหลังครับ โอ้ไปปล่อยบอลตกแล้วเกือบจะโดนยิงครับ Freedom โอ้โหเกมรับยังมีช่องว่างอยู่ครับ ขอบอลออกมาทางขวาครับแป๊ะแล้วเปิดเปลี่ยนแกนข้ามมาซ้ายสุดครับมัด เอก ล็อกกลับมาตั้งกันใหม่ครับ Freedom ไหลมาซ้ายสุดลูกนี้ย้อนหลังมัดไปอีกครับ ไก่แตะหลบแล้วโดนสะกิดจังหวะนี้กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบทันทีครับแล้วจ่ายมาก็ไม่ได้แล้วคราวนี้จะโดนสวนกลับแทนครับ Freedom โอ้โหตัดสินใจยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปแม่มีโอกาส ที่จะลองส่องไกลแล้วเมื่อสักครู่เป็นเอกครับ ลุด ไหลมาไก่แทงทะลุช่องลูกนี้ก็โอ้โหดูครับแม่ แล้ว แม่กรรมการนี่ให้ไปตั้งเล่นใหม่แล้วก็บอลออกมาทางขวา Freedom แปะ ลองส่องไกลลูกนี้ก็โด่งเกินไปครับ เริ่มเกมมา2 นาทีเศษๆเนี่ยก็ต้องถือว่า Freedom ทำเกมได้ดีกว่าในครึ่งแรกครับ แต่ยังเจาะประตูแรกไม่ได้ครับพักอกไม่อยู่ นิ้ว แล้วก็ ต่อตรงกลางเอก ชิปมาลูกนี้เพื่อนก็นี่ครับ ดูเหมือนจะยังไม่ตรงครับ การจ่ายบอลในจังหวะสุดท้ายยังมีความ ผิดพลาดอยู่สำหรับ Freedom ตัวทิ้งยาวมาก็ยังหม่งทิ้งเอาได้ครับ Freedom ปล่อยบอลตกเอก แล้วโอ้โหดูจังหวะนี้แม่ไปชนกันเองครับแล้วไหลมาขวาเบิร์ด Freedom โอ้โหลูกนี้มองอีกทางแล้วจ่ายไปอีกทางเพื่อนไม่รู้กันเองครับ โอ้จังหวะสุดท้ายเลยกลายเป็นจ่ายเสียเองครับ Freedom ด้วยความยังดูเหมือนว่าจะ วันนี้เล่นด้วยความต้องบอกว่าไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ครับ ลุก พอสั้นๆจังหวะสุดท้ายยังแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ โอ้แล้วพุ่งมาเกียงยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ เอาจนได้เกียงแม่แพ้อีกแล้วลูกนี้ประกบตัวไม่ดีเลยครับ ก่อนหน้านี้มีแม่ไปปล่อยจับบอลพลาดแล้วรอบหนึ่งครับ โอ้โหคราวนี้คราวสองลูกนี้ไม่เหลือเลยครับเป็นนิเกียงครับ โอ้โหวิ่งมา ถือโอกาสเล่นเร็วจากลูกพุ่งครับเมื่อสักครู่ด้านข้างขวา แล้วก็ทุ่มเร็วเข้ามาในกรอบเขตโทษวิ่งมาแปรเรียบร้อยเลยครับโอ้โหผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์จริงๆครับ เอก ให้ออกมาทางขวามิวลูกนี้พยายามใช้ความแข็งแกร่งครับยังไปไม่ได้ครับ จังหวะสองยังเก็บได้ครับปอพิมลมาศเกียงเปิดปั่นซ้ายออกมาขวาสุดลุ้นจับเข้าซ้ายแล้ว ไหลต่อมาเกียงลูกนี้จับ หลอกแล้วก็ดูว่าแม่ยังหาจังหวะยิงไม่ได้ไก่โอ้โหดูทำไมทำมาจะมีโอกาสยิงหรือเปล่ายังถูกขิดกันอยู่ แล้ว มิว ลูกนี้ช้าเกินไปครับ โอ้โหยิงมาลูกนี้ก็บอลไปชนเสาออกหลังเองครับ นี่ครับจังหวะเมื่อสักครู่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าให้เป็นลูกฟาวล์แต่ต้องระมัดระวังครับไปหยุดเล่นเองครับสำหรับ Freedom ครับ คิด แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวเดี๋ยวให้สัญญาณเลยครับใครจะออกใครจะเข้าครับ จะเปลี่ยน2คนรวดเลยครับตอนนี้สำหรับทางด้านป.พิมลมาศครับ คนที่ลงมาเนี่ยเป็น ท็อปครับกับกัตครับ ไหลออกมาทางซ้ายครับฟรีดอมบอลยังอยู่ที่มัดครับจ่ายทะลุช่องลูกนี้แล้วทิศแม่ดูครับสเต็ปโอ้โหจังหวะพยายามจะจับบอลหลอกลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ ต้องบอกวันนี้แม่ผ่านที่บังยากจริงๆครับสำหรับกองหน้าของฟรีดอมครับ โอ้โหแล้วไหลมาลูกนี้ลุ้น ยิงแล้วบอลก็เบาเกินไปแม่บอลไปย้อนหลังเพื่อนนิดนึงแล้วมีฟรีดอมครับ ไม่สนใจแล้วต้องการ counter attack ครับนี่พยายามจะสวนกลับขึ้นมาเร็วที่สุดแล้วก็เนี่ยจ่ายบอลกันผิดพลาด โอ้โหคราวนี้จะโดนสวนกลับมาแทนครับฟรีดอม ลุด ไหลออกมาทางซ้ายครับเก็บบอลแล้วยิงหักมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเนี่ยเพิ่งจะลงมาใหม่ด้วยครับ วิ่งมาแล้วก็ จ่ายยัดมาให้เพื่อนตรงกลางแล้วไปเอาไปง่ายๆครับ โอ้โหกลายเป็นประตูขึ้นนำ ตอนนี้เป็น5-0แล้วป.พิมลมาศ เสียบอลให้กับฟรีดอมแล้ว เบิร์ดไหลมามัดยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับแม่ ดูโอกาสแล้วก็การสร้างสรรค์เกมของทางด้านฟรีดอมเนี่ยก็มีนะแต่ว่า เนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่ในจังหวะสุดท้ายครับ ยังไม่แม่นครับ ผิดกับทางด้านป.พิมลมาศครับแม่หลุดขึ้นมาทีเนี่ย 2-3 คนครับ โอ้แล้วทิ้งบอลยาวมาลุ้นเก็บบอลลูกนี้ยิงฉลับแล้วก็ออกหลังครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยไปโดนผู้เล่นของทางด้านป.พิมลมาศออกไปเองครับ หรือเปล่า แล้วเป็นลูกเป็ดเตะมุมครับทางด้านซ้ายครับขออภัยครับ เวลาผ่านมา8 นาทีเสร็จแล้วครับ ยกมาแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับกัด การเปลี่ยนตัวจะเปลี่ยนได้ครึ่งละ5 คนครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เปลี่ยนไป4 คนแล้วป.พิมลมาศ ไหลออกมาซ้ายสุดครับฟรีดอม มาร์คเบิร์ด แล้วย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับมิว ยังเคาะกันอยู่ครับฟรีดอม โอ้ให้มาตรงกลางไม่ดีครับพี่ไก่จับบอลแล้วลูกนี้ทางซ้ายแล้วขวามีเพื่อนรออยู่เอ้าตัดสินใจวอลเล่มาก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วจะเล่นเกมสวนกลับแล้ว Freedom ไหลออกมาซ้ายสุดเป็นมัดครับ เจอกับทางด้านกัดแล้วแม่ดูว่าเท้าเร็วจริงๆครับ แยกจากเท้าเลยครับปอพิมลมาศ
ใกล้คน
แล้วโอ้โหกัดลูกนี้ไปช้านิดนึงเกือบจะเสียบอลครับ ปอพิมลมาศทุ่มเร็วมาแล้วจังหวะสุดท้ายเก็บบอลลงสวยครับ แม่แล้วจังหวะนี้ไปโดนแขนก่อนครับโอ้โหดูครับเมื่อสักครู่ถ้าไม่เป็นลูกฟาวเนี่ยโอ้ ปอพิมลมาศจับโล่งๆเลยครับเสาสองครับ เกือบจะโดนเลยครับแม่เมื่อสักครู่ไปปล่อยให้ผู้เล่นของปอพิมลมาศจับบอลลงได้ครับสำหรับ Freedom เราเลี้ยงมามิวดูว่าแบก3คนแล้วจะทำชิ่งลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ โอ้โหดูว่า Freedom วันนี้เจองานหนักจริงๆครับเกมคู่ถัดจากนี้จะเป็นเกมระหว่างเต็งบ๊วยจะลงสนามเจอกับรัชดาภิเษก14ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาดูฟอร์มของปอพิมลมาศไปก่อนครับเกมในรอบ4ทีมสุดท้ายของเอฟเอคัพพวกเขาต้องมาเจอกันเองครับสำหรับ Freedom สำหรับปอพิมลมาศกับ เต็งบ๊วยครับ โอ้ฉะนั้นเนี่ยต้องมาดูจุดแข็งจุดอ่อนของทั้งสองทีมไว้ก่อนเลยครับ เบิร์ด มัด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับป้า โอ้โหแล้วลูกนี้เคาะไม่ดีครับกัด ไหลมาซ้ายสุดโอ้โหยิงลูกนี้ก็ไม่ได้ครับปอพิมลมาศ คิด ฝากมาแล้วจังหวะสุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มของทางด้าน Freedom ครับ จะมีการเปลี่ยนตัว จะถอดใครให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ จะถอดเอาพี่บางออกมาครับ โอ้สวนกลับมาแล้วปอพิมลมาศบอลอยู่ตรงกลางพี่ไก่แล้วจ่ายทะลุช่องมาลูกนี้จับแล้วโอ้โหดึงหลอกผู้รักษาประตูแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะสุดท้ายเหมือนบอลจะติดแข้งติดขานิดนึงแต่กลายเป็นดีครับปอพิมลมาศโอ้โหแล้วก็ จับบอลหลบผู้รักษาประตูหนึ่งจังหวะก่อนที่จะแปด้วยซ้ายเข้าไปครับ โอ้โหจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะจับบอลติดขัดขัดแล้วด้วยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับแม่ยังแก้ไขแล้วก็มาสามารถเปลี่ยนให้เป็นประตูได้ครับ โอ้โหผู้รักษาประตูเนี่ยเจอ งานหนักจริงๆครับ ปอพิมลมาศเนี่ยมาทางสั้นทั้งยาวเลยครับ ลูกยิงไกลแล้วก็ลูกยิงต่อๆเนี่ยมีครบหมดเลยครับลูกโด่งลูก ภาคพื้นดินครับ แล้วไหลมาจังหวะนี้ไม่พยายามจะแต่งบอลขึ้นหน้าก็ยังไม่ได้ครับ โอ้ต้องบอกว่าเล่นไปเล่นมาตอนนี้ผู้เล่นหมายเลข10ของทางด้านปอพิมลมาศเป็นท็อปครับทำไปแล้ว2ประตูมีโอกาสลุ้นแฮตทริกเลยครับ ชิปขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้ก็เนี่ยเล่นเกมกันเองครับแม่แล้วความแม่นยำมันก็หายไปครับสำหรับ Freedom ชิปขึ้นหน้ามาก็ไม่ได้ครับ ชิปโอ้โหแล้วไปจ่ายหน้าปากประตูตัวเองลูกนี้เนี่ยครับต้องแก้ไขครับมัด พอออกมาทางซ้ายยังเก็บได้ครับนิ้วจ่ายทะลุช่องขึ้นมาทางซ้ายสุด แล้ว แปะ พอกลับมา ดูว่าจังหวะสุดท้ายโอ้โหเปิดยาวมาก็ลึกเกินไปอีกครับ พอออกมาทางซ้ายแล้วลูกนี้จ่ายเร็วครับท็อป โอ้โหอยากจะไปไขว้บอลหลอกแล้วก็กลายไปเสียบอลครับแม่จังหวะสุดท้ายจับลั่นไปเองแต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายสำหรับปอพิมลมาศ ยังได้ลุ้นต่อจังหวะนี้ แล้วย้อนกลับมาเล่นสั้นๆครับ ดูว่าจะเล่นกันทางแคบครับ คายบอลออกหลังมา กัด โอ้โหจังหวะนี้เล่นยากครับแม่เสียบอลอีกแล้ว ย้อนกลับมาแปะ พอกันสั้นๆครับเบิร์ดเข้ามารับบอลตรงกลางครับ นิ้ว แล้วจับบอลลูกนี้เสียอีกแล้วสำหรับ Freedom จะสวนกลับขึ้นมาบอยมนมาทางขวาล็อกเข้าซ้ายท็อปไก่ใหญ่กัดแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนี่ครับแม่ ตั้งด้วยยิงด้วยขวาโล่งๆเลยครับแม่แต่ว่าจังหวะนี้มันเน้นเกินไปครับ พยายามจะยิงไปที่เสาซ้ายมือของตัวเองครับแม่กลายเป็นยิงหลุดกรอบไปเองครับ โอ้โหมีเวลามีพื้นที่เลยครับเมื่อสักครู่ ย้อนกลับมาโอ้โหดูครับแล้วนิ้วนี่ครับต้องแก้ไขครับมงคืนกลับมาที่ผู้รักษาประตูครับ คิด เอก เบิร์ดโอ้โหดูว่าผู้เล่นของปอพิมลมาศเนี่ยประกบติดทุกคนเลยครับ จับบอลห่างตัวไม่ได้แล้วจังหวะนี้จ่ายเสียอีกแล้วปอพิมลมาศสวนกลับมา ขวาสุดกัดแล้วจะจ่ายทะลุช่องลูกนี้ก็ยังไม่ได้แล้วกลายเป็นฟรีดอมจะสวนกลับกับ มัดเบิร์ดแล้วนี่ครับขยับอยู่ตรงกลางเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาเอก เปิดซ้ายออกมาซ้ายสุดมีมัดเนี่ยจับบอลไม่ไปข้างหน้าครับต้องเลี้ยงย้อนกลับมาแล้วกลับมาตั้งกันใหม่มิว ล็อกหลบเข้าในจังหวะนี้ อุ้ยแล้วโอ้โหพยายามจะดีดต่อครับเป็นเบิร์ดเมื่อสักครู่ โอ้โหโดนบังไว้นิดหนึ่งแล้วก็เจ็บหรือเปล่าโอ้โหจังหวะสุดท้ายไปสะกิดกันนิดหนึ่งแล้วกับผู้เสาตูแล้วก็กลายเป็นลูกเตะมุมทางด้านขวา ยกมาแล้วตรงกลางยังเก็บได้ครับปอพิมลมาแล้วจะสวนกลับเร็วครับท็อปตรงกลางทะลุขึ้นมาแม่ดูครับ speed ต้นค่อนข้างดีครับจับแล้วไหลมาซ้ายไก่ขึ้นมาประคองครับ จังหวะนี้เร่งกันเกินไปครับปอพิมลมาศ เอก จังหวะสุดท้ายบอลออกข้างไปก่อนครับ ไก่จ่ายทะลุช่องมาท็อปลูกนี้ดูครับ1-1ล็อกเข้าซ้ายแล้วเลือกยิงลูกนี้โอ้โหดูว่าใจเย็นจริงๆครับ จับล็อกหนึ่งจังหวะแล้วผู้เล่นมิลาดไปขาตายครับ โอ้โหมัดพยายามจะลงมาช่วยเกมรับก็ต้องไปพะวงผู้เล่นทางด้านซ้ายอยู่ครับโอ้ตรงกลางโล่งๆแล้วเนี่ยไปปล่อยให้ยิงต่อๆนี้กลายเป็นแฮตทริกไปเลยครับท็อป โอ้โหมาเสียประตูที่7ครับโอ้โห ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่คิดโอ้โหดูว่าฟรีดอมวันนี้จะทำประตูตีไข่แตกได้หรือเปล่าแม่โอกาสพวกเขามีค่อนข้างเยอะแต่ว่า ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับพยายามเปลี่ยนโอกาสให้เป็นสกอร์ยังไม่ได้ครับ แล้วท็อปดูครับลงมาเนี่ยคล่องแคล่วเลยครับ ทำไปแล้ว3ประตูครับแฮตทริกเลยครับท็อปแต่งเข้าขวาแล้วไหลมากัด ลูกนี้ยิงอีกครั้งเอานี้ก็ยังไม่ผ่านนะแม่กัดพยายามจะเบิกสกอร์ให้ตัวเองอยู่ครับ ลงมาใหม่ในครึ่งเวลาหลังนะสำหรับกัด ย้อนมา ให้พี่ไก่โอ้โหแต่งแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ติด คิดเตะทิ้งมาไม่พ้นอะไร โอ้โหเตะลูกนี้ชนเสาแล้วจะสวนกลับมาฟรีดอมเบิร์ด พอออกมาสั้นๆมัดแม่ดูว่าวันนี้เล่นดอกไปเลยแล้วมัด โดนเข้าประกบติดแบบนี้ครับแม่แล้วจังหวะนี้ไปเสียฟาวล์ เล่นเร็วเลยครับฟรีดอม มาแต่งเข้าขวาแล้วจังหวะนี้ขอลองส่องซะหน่อยครับแม่มีช่องครับ ตรงกลางลองยิงไกลเลยครับฟรีดอมแต่ว่ายังไม่ผ่านมือเขาตัวยืนตำแหน่งได้ดีครับ ว่าแล้วยิงลูกนี้ยังไปติดตัวผู้รักษาประตูอีกครับ ยัดออกมาซ้ายสวยครับท็อป ยิงฉลับชนเสาจังหวะสอง ยังเป็นฟรีดอมครับ เบิร์ด เปิดซ้ายมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับแม่บอลยังไม่ตรงแต่ว่าดูเหมือนจะยังเป็นบอลของฟรีดอมหรือเปล่า แล้วได้ทุ่มมาด้านซ้ายครับฟรีดอมแปะทุ่มยาวมาเอาแล้วโหม่งลูกนี้ โอ้โหกลายเป็นผิดจังหวะครับ ไปโดน หลังครับสำหรับฟรีดอมเมื่อสักครู่ครับ โอ้ถ้าโดนหัวเต็มๆเนี่ยไม่แน่เลยครับ ไหลมาซ้ายสุดครับท็อป ดูวันนี้เล่นในครึ่งเวลาหลังโดดเด่นเหลือเกินครับท็อป คอออกมาทางขวาสุดไก่จับหนึ่งจังหวะแล้วลูกนี้ยิงโอ้โหลูกครับ เรียบร้อยเลยครับ โอ้ลูกนี้ดูครับค่อยๆให้มาแล้วไปปล่อยให้แต่งเข้าขวาลูกนี้มีเวลามีพื้นที่ไม่มีตัวเข้าไปประกบครับ โอ้โหแล้วเลือกที่จะยิงในเสาไกล แล้วก็เรียบร้อยครับแม่บอลเสียบเสาเข้าไปอย่างง่ายดายครับ โอ้ยพี่ไก่ครับกัปตันทีมของปอพิมลมาศครับทำประตูได้แล้ว โอ้จากจังหวะเมื่อสักครู่ลองส่องไกลแล้วก็เป็นผลเลยครับจังหวะนี้ เคาะมาสั้นๆกัดย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเปิดเบียดแกนออกทางซ้ายครับเดีย โอ้โหลูกนี้ดูครับไกล เป็นประตูที่4ครับตอนนี้ สำหรับท็อปครับแล้วก็เป็นประตูที่9ให้กับปอพิมลมาศครับ โอ้โหฟรีดอมวันนี้แม่ดูครับ หลังจากเสียประตูไปค่อนข้างเยอะแล้วก็เนี่ยกลายเป็นสมาธิไปหลุดกันเองครับฟรีดอม ลองส่องไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เนี่ยต้องพยายามรวบรวมสมาธิกลับมาไปยืนดูแบบนี้ไม่ดีครับ ต้องบอกอย่างนั้นครับแม่เพื่อนแล้วก็โอ้โหกรรมการก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งฟรีดอมแล้วก็ปอพิมลมาศครับเชิญที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหจบลงไปเนี่ยเป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่าง่ายดายของทางด้านปอพิมลมาศครับ น่าถือว่าทั้งสองทีมก็เล่นด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัยมาจังหวะหนักเบาในเกมก็รู้จักเดินมาจับไม้จับมือหมดถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับให้กับ เพื่อนหลายๆทีมครับ ต้องขอ